สวัสดีครับผมนายรัฐพลศักดิ์สมบูรณ์หรือลุงโอนะครับ ช่วงรายการพิเศษของเรานะครับ Shock Fishing สยองขวัญวันฉันตกปลานะครับ ที่เราออกรายการครั้งที่แล้วไปนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาหรือท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจมากนะครับ วันนี้รายการเราก็มีโอกาสได้มานำเสนออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตอนใหม่ สยองกว่าเดิม มันกว่าเดิมนะครับ คอยติดตามดูนะครับ
มันก็เหมือนกับเจอเออมีอีกทีหนึ่งพี่แต่ไม่รู้ว่ามันมันน่ากลัวป่ะไม่รู้พี่ก็
ตกลงนี้ไปไปไปขายของใช่ไหมครับ
ก่อน ก่อนที่วิ่งกับลุงโอ๋แหละก็คือเป็น sale ให้ลุงโอ๋นานแล้วเรื่องเนี้ยที่ภูเก็ต ที่ภูเก็ตก็
อืม
อย่างว่านะพี่นะตรุษจีนเอ่องานกินเจเอองานกินเจมันโรงแรมมันเต็มแน่นอน
อืม
โอ้ก็หาสามร้อยเองพี่มันถามเลยขอว่าเอาห้องแอร์หรือห้องอะไรเอาห้องแอร์หรือห้องพัดลมไม่ถามทำไมวะเราเหนื่อยเราต้องห้องแอร์ดิวะ เสร็จปุ๊บ บอกเอาห้องแอร์มันก็วิ่งไปเปิดสวิตช์ไกลมากพี่นะมีไม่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 มีไม่มีสวิตช์นะพี่มีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์อะไรอย่างนี้ เตียงมันนะพี่เป็นเตียงแบบ
ทำไม
ก็แนวตายล้อแบบพี่เป็นเป็นแท่งปูนแข็งๆเลยพี่ แล้วก็ผ้าบางขนาดเนี้ยพี่แบบบางมากแล้วแบบว่าแล้วไอ้ผ้าปูแม่งใส่บางๆอะพี่เหมือนโรงพยาบาลนะพี่แล้วทุกกระจกอะประหลอดไม่เหลือแล้วพี่ทุกอย่างเป็นแต่เหล็กเก่าๆพี่ผมโอ้ยเอาไงดีวะผีมันผีมันอยู่ในหัวเวลาพี่เรื่องพวกนี้มันกลัวนะ
อืม อืม
ผมก็นอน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 ตกเย็นปุ๊บก็เปิดแอร์ตอนแรกผมพัดลมเปิดแอร์ไปแล้ว
พัดลมสั่นแอร์สั่น
แอร์ แอร์พี่
อ๋อเอาห้องแอร์ตกลงห้องแอร์
แอร์พี่แอร์พัดลมไม่อยู่ด้วยกันเลยพี่
อ๋อแต่แยกคนละสวิตช์
เสร็จผมว่าหลับผมคุมมึงเดียวเลยพี่ไอไอไอผ้าห่มมันก็บางๆผ้าห่มเหมือนอ่ะไอเนี้ยพี่เป็นผ้าบางๆที่แบบช่วยน้ำท่วมอ่ะพี่คุม
อ๋อภาพภาพหวยอะไรอืม
แป๊บเดียวพี่ เรื่องเข้าเลยอะไรไม่รู้พี่แม่งกระโดดใส่ผม ผมว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะผมว่าความที่เรากลัวพี่
อืม
พี่รู้ไหมว่าอะไรฝาแอร์พี่
อะไร อะไร
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ฝาแอร์
โอ้กูใจหายวาบเลย
พี่นึกไหมว่าไอ้ไอ้แอร์ไอ้แอร์ที่แม่งเป็นเป็นไม้อะพี่ที่แม่งฝังไม้รุ่นเก่าแอร์มันเราคงดันอะพี่ พี่คิดดูมันหล่นใส่เสร็จปุ๊บผมก็ยกแม่งกระโดดอีกโอ้ย แม่งเฮียที่ไหนกระโดดกระบีบคอสองรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ถ้ามันถ้าเขามันมีกล้องวงจรปิดนะพี่ไอ้ฝาแม่งผมบอกปุ๊บปุ๊บอยู่อย่างเงี้ยผมก็อยู่อย่างเงี้ย เออเฮ้ยเออแล้วผมก็ตายหาแล้วพี่
ไอ้
แล้วเขาบอกว่าเป็นไงผมบอกแล้วว่าให้เอาพัดลมพัดลมพูดถึงผมอย่างเงี้ย สุดท้ายวันนั้นผมก็ต้องไปนอนข้างถนนนะพี่ผมบอกผมบอกโอ้โหแบบ ก็เลยรู้ว่าถ้ากินเจเนี่ยอย่าไปเลย
มันไม่
ภูเก็ตเนี่ย
ที่พักไม่มี
ไม่มีที่พักแน่นอนครับเราเลือกืโรงแรมให้ดีพี่
อ ม โอ
ฝาแอร์พี่ไม่ได้ผีเลยพี่
้ อ๋อ โอ้ตกใจนี่มันไม่ใช่
ผี
shock fishing นะครับมันนี่มันโจ๊ก fishing ครับ
เจอกันเยอะพี่ตกปลาพี่ตกปลามัน เราได้ไปตามป่าตามเขาไงพี่ตามป่าตามเขาอย่างที่ผมไปตกที่ลาวอย่างเงี้ยเขายิงเลยนะยิงปืนเลยนะยิงยิงปุ้งปังปังยิงรัวเลยพี่
อืม
ปืนแม่งแบบหลายก็บอกจากยิงยิงยิงเพื่ออะไรพี่ข่มขู่วิญญาณพี่
อืม
เออเขาบอกมาเลยนะมึงออกไปเลยนะมึงกูยิงมึงแน่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ทะเลาะกับใครวะอะไรเงี้ยผมก็ออกไปเป็นความเชื่อของคนลาวครับพี่เขายิงไล่วิญญาณ
อืม อืม
ยิ่งลาวยิ่งลาวยิ่งไปแถบนั้น น่ากลัวน่ากลัวพี่กลางคืนนี่เสียงทุกอย่างมาหมดสัตว์ป่าทุกอย่าง
ของลุงโอ๋นิดหน่อยนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผูกพันกับพ่อมากกว่าก็จะไปตกปลากับพ่อที่เราเริ่ม ทำธุรกิจตกปลาเนี่ยก็คือ ก็แกก็เป็นไอดอลกับลูกๆทุกคนนะครับ
ใช่ใช่
พาเราไปตกปลาตั้งแต่ทีแรกนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็ ทุกเช้าสมัยก่อนนะครับเราก็ยังอายุสักประมาณนักสิบขวบครับไม่เกินนี้นะ สิบขวบแต่เรายังจำความพอได้อยู่นะครับ คือเมื่อก่อนนั้นแกจะไปหยกปลาช่อน นะเป็นคันไม้ไผ่ด้ามยาวๆเลยประมาณนัก ห้าเมตรสามเมตรเนี่ยยาวๆเลยหยกปลาช่อนนะครับสมัยนี้คงยังมีอยู่ในตามต่างจังหวัด ก็คือจะเอาพวกปลาหมอเกี่ยวหลังไปหยกหยกแต่วันนั้นแกชอบใช้จิ้งจกแต่จิ้งจกสมัยนี้คือจิ้งจกยางแต่สมัยรุ่นพ่อนะรุ่นพ่อบอกว่าจะเป็นจิ้งจกเป็นๆ
อืม จิ้งจก ที่ ไอ้ตัดผักบุ้งเลยพี่นะเป็นผักบุ้งอืม
เออใช่แล้วทีนี้เอาหนังกระติกไปยิงไปยิงตามไฟอะไรเงี้ยหรือว่าบางตัวมันชอบซ่อนอยู่ตามรูเสาไฟฟ้า
อืม
ไล่มันออกมาตามรูจิ้งจกจะชอบอยู่แล้ววันนั้นแกก็ต้องไปออก เออเขาเรียกว่า เช้ามืดนะฮะคือหัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เช้ามืดเนี่ยใกล้เช้าแล้วเนี่ย
อืม
แกก็ถือคันเบ็ดไปแล้วก็มี เอ่อมีมีเขาเรียกรอบไอ้ก็เขาเรียกสบกกระชังอะไรกันนะ
อืม
เดินเดินไปถืออย่างเงี้ยปึ๊บ แล้วเราก็เดินอยู่ตามหลังวันนั้นแต่พอเขาเดินท่าเขาเดินเร็ว นะเขาเดินเร็วเขาบอกเขายังบอกเอ้ยไอโอ มึงทำไมเดินเร็วเร็วกว่ากูวะแกก็อุทานขึ้นมาเพราะว่าระหว่างที่เดินทางไปเนี่ยข้างด้านซ้ายมือเนี่ย
อืม
จะเป็น เอ่อจะเป็นรั้วระแนงสูงเพราะว่าปลูกกล้วยไม้ด้านขวาก็จะเป็น เอ่อเป็นร่องน้ำเป็นกอหญ้าสูงเลยหัวก็เดินตามดินลูกรังไปนะครับ
อืม
เป็นรั้วยาวทอดยาวไปเรื่อยๆก็เดินแกก็เดินไปเดินไม่ทันไอ้เด็กคนนี้เฮ้ยห่าโอ้มันเดินยังไงวะเดินเร็วจังจะเดินได้ทันมันมันก็เลยเร็วกว่าอีกจะเดินได้ทันมันก็เร็วกว่าอีก ทั้งๆที่เรายังเดินต่อแตะอยู่ข้างหลังเลย แล้วพอที่เป็นเรื่องน่าแปลกคือพอเดิน พอเดินสุดพ้นรั้ว พอพ้นรั้วก็ต้องเลี้ยว พอต้องเลี้ยวปุ๊บแกก็เดินไปถึงตรงหัวเลี้ยวพอดีห่างกันไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วครับ เด็กคนนั้นหายไปแล้ว พอเด็กคนนั้นหายไปแล้ว แกก็เอ้ย ไปไหนวะไอ้โอ๋ไปไหนวะ อ้าวแกก็ไม่คิดอะไรมาก แล้ว สักพักหนึ่ง ลุงโอ๋ก็เพิ่งเดินตามแกมาเท่านั้นเองก็บอกอ้าวไอ้โอ๋มึงอยู่นี่เหรออ้าวแล้วแกก็ไม่พูดอะไร แกแกก็กลับมาที่บ้านแกก็มาเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าไอ้ห่าเด็กที่ไหนรู้แม่งเดินตามกู เออไอ้เรื่องตรงเนี้ยเราก็ไม่สามารถอธิบายได้ หรือว่าหนึ่งเด็กคนนั้นอาจจะเป็นน้องเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ดวงวิญญาณที่มาอยากจะเดินเหมือน
อืม อืม
เหมือนอยากขอมาอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าขอเกิดบางคนนอนฝันบางคนเห็นบางคนเห็นอะไรนะผีพุ่งใต้ลงมาแต่อยากเด็กคนนี้อยากจะมาเกิดอาจจะหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันนั้นใช่ป่ะเดินวันนั้นได้ป่ะ
อืม นะ
<laughs> ครับวันนี้รายการ LTG SHOW นะครับก็เดินทางมาสู่ท้ายรายการแล้วนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีอะไรนะครับมีเรื่องราวเด็ดๆนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเกี่ยวกับการตกปลาหรือประสบการณ์ตัวเองที่ไม่เหมือนใครนะครับหรือว่าไม่มีคำอธิบายใดๆในโลกนี้นะครับ นะสามารถที่คอมเมนต์ลงมาใน Facebook ของเราได้นะครับเราจะมี gift voucher มอบให้กับทุกท่านนะครับหรือไม่แน่นะครับทางรายการเรานะครับอาจจะเชิญท่านออกมารายการ Shock Fishing ได้นะครับวันนี้นะครับยังไงลุงโอ๋ต้องขอขอบคุณนะครับน้องชายผมเองนะครับชออูนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ ครับผม